สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาจะเป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์เจตาลงให้ก่อนสองมือเนาะ ประวัติของเลขล็อกกิ๊กค่ะ พี่น้องเลขล็อกกิ๊ก เอาเจตาลืมเขียนอีกแล้วบ่ ลืมแล้วติเจตาเจ้าวะติ แปดหกสองเนาะค่ะ ศูนย์แปด เข้าไปแบบเข้าล่างเนาะค่ะ เข้าล่างของเลขล็อกกิ๊กค่ะ เป็นจังได เอฟ ซี เลขล็อกกิ๊ก เป็นจังไดแน่นอไผใดไผหมานน้ำพึ่นบ่เนาะ แปดหกสองศูนย์แปดค่ะ วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนาะ แปดศูนย์ศูนย์แปด ตัววิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องแปด เลขล็อกกิ๊กค่ะไผได้ก็ดีใจน้ำเนาะค่ะ ดีใจน้ำไผได้น้ำเลขล็อกกิ๊ก สาวน้อยหน้ามนคนขยัน น่ารักพร้อมเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊ก สาวน้อยหน้ามนคนขยัน แนวทางใหม่ได้มาแล้วค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ที่เพิ่นให้มาวางทางช่องของเจตาพารวย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แนวทางใหม่ของเลขล็อกกิ๊กค่ะ ไปลุ้นกันวันที่ยี่สิบสองเป็นวันจันทร์สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊กวิ่งบนล่างเพิ่นให้มาสองค่ะ สองตัวสี่หาง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกค่ะ เบิ้ลสองสองหางเดียว สามตัวสองหางค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ วิ่งลูดตัวเดียวค่ะเลขล็อกกิ๊ก เน้นสองหางค่ะ สองสามกับสองสี่ สามตัวเน้นสองหาง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะ เลขล็อกกิ๊ก ลาวพัฒนา แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับสาวน้อยหน้ามนคนขยัน ไปต่อค่ะ เป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มหลุดไปเด้อค่ะ ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มหลุดไปเนาะค่ะ วันที่สิบเก้า แปดหกสองศูนย์แปด หลุดไปก็บ่เป็นหยังค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เจตาให้กำลังใจคือเก่าเด้อค่ะเซียนหนุ่มกราบขอบบุญขอบคุณที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอามาลุ้นกันใหม่ไปต่อเนาะค่ะวันจันทร์สองทุ่มครึ่ง วิ่งรูดของเซียนหนุ่มค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นเซียนหนุ่ม วิ่งรูดค่ะหนึ่งกับสี่ สองตัวสี่หางหนึ่งสองหนึ่งสามสี่สองสี่สาม เบิ้ลหนึ่งหนึ่งสี่สี่ค่ะ สามตัวสามหางสามหนึ่งสี่สามสี่สอง สามหนึ่งสองค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นค่ะ เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งตัวเดียวล่องที่สี่ค่ะล่องสี่ สองตัวเพิ่นเน้นให้หนึ่งสอง หนึ่งสามค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว สามตัวหางเดียวสามหนึ่งสองค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เซียนหนุ่มเนาะค่ะกับเซียนหนุ่มใครจะไปต่อแคปหน้าจอ ไปต่อค่ะไปต่อ เซียนซุ่มค่ะ เซียนซุ่ม วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนาะค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาออกสามตัวบนแปดหกสอง ศูนย์แปด หลุดไปค่ะบ่เดินเนาะค่ะขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเซียนซุ่มเนาะค่ะที่แนวทางเพิ่นหลุดไปเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะให้กำลังแรงใจกันคือเก่าเนาะ เซียนซุ่ม หลุดแล้วก็หลุดเลยไปไม่ไปต่อค่ะ เลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเซียนซุ่มเนาะค่ะ ที่แนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะ หลุดไปเฮาก็มาไปใหม่ไปต่อค่ะ ไปงวดใหม่ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองเนาะไปใหม่ไปต่อกับเซียนซุ่ม วิ่งลูดค่ะ วิ่งบนล่างของเพิ่นให้มาเก้า ศูนย์ เก้ากับศูนย์ สองตัวสี่หางค่ะศูนย์หนึ่งเอเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสองศูนย์สองค่ะ สามเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสามตัวสามหางศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ วิ่งเด่นทอกันเด้อค่ะ เด่นเก้ากับศูนย์เด่นเท่ากันวงกลมให้เนาะ แล้วก็ เน้นค่ะ เน้นสองหางค่ะสองตัวสองหาง เก้าหนึ่งกับศูนย์สองค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเซียนซุ่มเนาะค่ะ แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับเพิ่น ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ค่ะที่เข้ามาเนาะที่ผ่านมาเห็นเนาะ บางเทื่ออาจจะผ่านเข้ามาเห็นในคลิปนี้ของเจตาพารวยเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตามถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องน้อยๆของเจตาเนาะค่ะเซียนซุ่มค่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะ ไปต่อเป็นของใคร แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะกดสองครั้งจะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆของเจตาเนาะลงไปปุ๊บเห็นปั๊บเนาะค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เซียนจิระค่ะ เซียนจิระวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนาะค่ะ แปดหกสองศูนย์แปด เพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะก็ยังเข้ามาอยู่ หนึ่งตัวเนาะเป็นบนค่ะ เป็นสองบนเนาะของเซียนจิระค่ะ แนวทางใหม่ได้มาแล้วค่ะใครจะตามต่อก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะไปรุ่นกันใหม่วันที่ใหม่มือใหม่เป็นวันจันทร์เนาะค่ะ ไปรุ่นใหม่เนาะ กับเซียนจิระลาวพัฒนาเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนจิระหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจตากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นกันค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้เก้าค่ะเก้าตัวเดียวทั้งบนทั้งล่าง เก้าหนึ่งตัวหา หนึ่งตัวบนล่างเนาะ สองตัวนี้สามหางค่ะ หกเก้าหกสองเก้าห้า สามหางค่ะ สามตัวสองหาง สามตัวของเซียนจิระ ศูนย์ เก้าสอง ศูนย์ เก้าห้า เด่นทอกันเนาะค่ะเน้นทอกัน สองตัวนี้เพิ่นเด่นค่ะ เน้นสองหางเนาะ เน้นสองหางเก้าสองกับเก้าห้าค่ะ เน้นสองหาง เก้าสองกับเก้าห้าค่ะ เซียนจิระ เอาชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ไปต่อกันใหม่เนาะ วันจันทร์กับเซียนจิระค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เนาะค่ะ ลุ้นกันใหม่ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ